สวัสดีครับ ช่องแม่บัวน้องจ๊อบ ครับผม มื้อนี้กินข้าว ตอนเช้าครับรอแม่บัวอยู่ครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูเลยครับผม
ขึ้นตรงนี้ โอเค
วันนี้มีข้าวกินน้องจ๊อบกินข้าวต้มครับ เพราะว่าแก่นิดหน่อย มีไข่แดงกับไส้กรอกครับผม และนี่คือปลา คนสวย แม่บัวกินข้าวเหนียวครับผม อาจจะไม่สว่างนะครับข้างหลังบ้านเนี่ยมันแสงมันเข้านะครับผม อร่อยนะครับผม ข้าวต้มเจ้านี้อร่อยมากครับ ถ้า FC อยากกินฝากมาน้องจ๊อบก็ได้เดี๋ยวน้องจ๊อบไปซื้อให้ครับ อร่อยมากครับเจ้านี้
30 บาท
มี
30 บาทใส่ไข่คุ้ม
ไข่แล้วก็ลูกชิ้น ทุกอย่างครับต้นหอมด้วย
ข้าวต้มโจ๊ก หมูเด้งอะไรหมูเด้ง
แตงโมลูกหนึ่งสองตายายกินไม่หมดเลยครับ มาด้วยครับกินข้าวเช้าด้วยกันนะครับ น่าอร่อยนะ
หนาว หนาวเช้าๆต้องได้ใส่เสื้อ คลุม
นี่ หน้าคุณที่รักสดๆนั่นเนี่ยไม่ได้แต่งไม่ได้อะไร รักจังเลย อืมเหรอ อืม ช่วงนี้อะไรก็ไม่รู้ จะหมกจะหมักปากปือแห้งหมด
เอา ก็หนาวอากาศมันเย็นมันแห้งมันก็แห้งไปหมดแหละ ผิวแห้ง เริ่มเข้าหน้าหนาว
สวัสดีครับเห็นบอ เห็นผู้ชายกินข้าวใช่บอ สายไปก่อนแว่นตาชมนี่ เพอเราเวลาลากแกไปแล้วก็มันจะสายยากกว่า ก็เลยให้ชินไว้ก่อน มองอะไรไม่เห็นนะครับผม อุ้ย
<laughs>
ป้าเวลาดูกับแว่นตานู่น กล้องอยู่ผนังนั่นน่ะ พอไป อยู่ใกล้ๆเนี่ยเห็น
ก็เอาแว่นสายตาแม่ไปใส่
ก็อยากแก่บ้างไม่อยากเป็นหนุ่มหรอกจ้า
เพิ่งจะรู้ตัวเหรอ
จ้า
แก่ตั้งนานแล้ว
อุ้ย ยังไม่ได้ไปตรวจเลย
<laughs> อ๋อมีอาการ
ใช่
อัตราตรวจด้วยเหรอแก
ใช่
อ้าวนึกว่าใจแก่ แก่แล้วทำไมไปไหนล่ะเดินเร็ว
เพราะว่าคุณพ่อนี่ เป็นลูกทุ่งหนา โลงู เดินไว
ๆอ้าว
เดินช้าๆไม่เป็น
แล้วเวลาไปเดินห้างกับแม่ทำไมเดินเร็วไม่รอแม่เลย
ก็ไม่ตื่นสติกันเนาะ
ทำไมจะต้องเตือนถ้าคนมันมีใจ อืม
ขอโทษด้วยนะ
ไปเดินห้าง
อะไรนะ
เหมือนกับเดินไปลงหัว
FC ทุกคน บอกว่าน้องจ๊อบนี่ไม่สนใจแม่บัวใช่ไหมครับ ได้เลยครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกัน นางจ๊อบจะเดินดีกับนายแบบอีก ตอนนี้ยังไม่มีตังค์ไปซื้อชุด รอเงินจากมาจากประเทศพม่าก่อน อื้อหือ
อร่อยบ่ แซ่บบ่
ไส้กรอกของยายเนี่ยอร่อยอร่อย เวลาเจอคุณพ่อไปซื้อพี่อาย มาเนี่ยมาเอาหยังโอ้ยชื่นใจกะว่าจะไปซื้อร้านอื่นได้ยินแม่ค้าเรียกปากหวานหวานกันเลย ลงทุนไปซื้อของเขา นางจอบเนี่ยชอบคนปากหวาน ชอบพูดเพราะ
ทำไมมาอยู่กับคนพูดไม่หวานพูดไม่เพราะ
ๆไม่รู้คุยกันจากโทรศัพท์เนี่ยหวานหวานนักกับน้ำตาลเลย พอมาเจอตัวเจนเนี่ยมันกับเสียงปืนดุ้ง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 
ก็คุณพูดหวานมาฉันก็เลยพูดหวานตอบ
อื้อหือของแกต้องอร่อย
ตอนที่คุณถามมาว่า เวลาโทรคุยรับสายหน่อยนะครับ คุณแม่ก็ตอบว่าได้อยู่จ้า แล้วเธอตอบมาว่า พูดเพราะๆหวานๆหน่อย
รับสายนะ
พูดเพราะๆหวานๆหน่อยคุณตอบมาว่าอย่างนี้ คุณแม่ก็เลยเอาโทรศัพท์นี่ไปให้หลานดู กูพูดไม่หวานตรงไหนวะ ก็ตอบว่าคุยได้อยู่จ้า พูดเพราะๆหวานๆหน่อย พี่ก็เลยแกล้งเธอว่าอ๋อฉันลืมใส่น้ำตาลไปค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับ คลิปนี้จบกันแค่นี้ครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย